ดีค่ะ你好大家好นะคะ มาพบกับเซลมิลินอีกแล้วนะคะ ที่โอมาด้าแอนด์ JAECOO สาขารังสิตนะคะ วันนี้พี่มิลินนะคะ มีส่งมอบรถนะคะ เจ้าตัว J6 ตัวนี้เลย J6 Pro นะคะ มาดูรอบคันกันนะคะ อันนี้พี่มิลินก็ติดฟิล์มให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าเอาไปใช้ที่จังหวัด รู้สึกว่าจะเป็นจังหวัดขอนแก่นนะคะค่ะตัวนี้นะคะก็จะมีในส่วนของกล้องรอบคันเซ็นเซอร์รอบคันนะคะสำหรับเจ้าตัว J6 Pro ตัวนี้นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 799,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันนะคะ สีดำคันนี้เลยนะคะตัวนี้สีดำตัวนี้จะเป็นแม็กนะคะสำหรับเจ้า J6 Pro นะคะ ก็จะเป็นแม็กขอบ เดี๋ยวพี่ปิ๊งแพนกล้องให้หน่อยนะ ตัวนี้นะคะเป็นแม็กขอบ 18 นะคะ แม็กขอบ 18 นะคะ บางคนสงสัยนะคะว่าหน้ายางเท่าไหร่นะคะ หน้ายางก็คือ 225/60 R18 นะคะ ถ้าสำหรับรุ่นนี้นะ โอเค เวลาเติมลมยางนะคะ หลาย ๆ ท่านโทรมาหาพี่มิลินนะคะ ว่าเติมลมยางเท่าไหร่ดีนะคะ พี่มิลินแนะนำนะคะ เติมสักประมาณ 38ถึง40 ได้นะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ตัวถังเขาค่อนข้างจะมีน้ำหนักนิดนึง เราอาจจะต้องแบบเติมลมยางนะคะ อยู่ที่ประมาณ 38 ปอนด์ถึง 40 ปอนด์นะคะค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะยังไม่ได้มีกล่องหลังนะคะ ตัว J6 Pro นะ ถ้าเป็นตัว J6 ตัวขับ 2 นะคะ เมื่อเช้ามีลูกค้าโทรมาหาพี่มิลินว่า อ้าวรับรถออกไปแล้วทำไมไม่มีกล่องไม่มีตัวการ์ด ถ้าสำหรับรุ่นนั้นนะคะ รุ่นนั้นพี่มิลินมีขายนะ มีส่งมอบเลยนะ ตัวที่มีการ์ดนะคะก็คือราคาจะอยู่ที่ 949,000 บาทนะคะ เป็น long range ขับ 2 นะคะ ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ตัวนั้นก็จะมีตัวเรดาร์นะคะ ตัวเรดาร์ก็คือมีเพิ่มมาออกนอกกรอบเลนถนนนะคะ มีระบบช่วยเตือนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศนะคะ ว่าพี่มิลินส่งมอบรถเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ทุกขั้นตอนนะคะ ก็พี่มิลินก็จะอธิบายการใช้งานให้กับลูกค้านะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่พี่มิลินส่งมอบรถนะคะ ก็สมมุติลูกค้าบางท่านนะคะ ส่งมอบกันไปแล้วใช่ไหมเราก็สามารถโทรมาหากันได้เรื่อยๆนะคะ ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวให้พี่ปิ๊งแพนนะคะว่าคันนี้เท่ยังไงสวยงามยังไงนะคะสำหรับคันนี้สวยงามเท่มากเลยนะคะ ก็ฝากนะคะ วันนี้นะคะพี่มิลินมารับสมัครนะคะวัยรุ่นพลังแบตนะคะสำหรับเจ้าตัว J6 นะคะ มีทั้ง J6 Pro สีเงินนะคะ มีรถรอส่งมอบเลยนะคะ ซื้อก่อนประหยัดก่อนและได้เที่ยวก่อนปีใหม่อีกต่างหากนะคะ ถ้ายังไงก็โทรเข้ามาที่เบอร์ 093-256-6862 นะคะ พี่มิลินยินดีดูแลนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ